โพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
วันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนประจำปี 2568 ในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา ณ บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน จังหวัดลพบุรีประจำปี 2568 นายวิรพัฒน์อ่อนสุรทุม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี และเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยส่วนราชการ ภาคีเครือข่ายเอกชน มูลนิธิเครือข่าย สโมสรโรตารี่ อาทิ นายพีรพงษ์นุชรักษ์ อดีตนายกสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี นายทิวากรสงวนพวก นายกสโมสรโรตารี่บ้านหมี่ นายสิริชัยอัมพร อดีตนายกสโมสรโรตารี่ลพบุรี นายอนันตเศรษฐ์เศรษฐีธร อดีตนายกสโมสรโรตารี่ลพบุรี และประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรี เข้าร่วมกิจกรรมวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน ประจำปี 2568 ในครั้งนี้ อุบัติเหตุทางถนนที่รุนแรง มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เกิดขึ้นเกือบทุกวันในโลก ถูกพาดหัวข่าวใหญ่โต เช่น ไฟไหม้รถบัสเมื่อ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ที่ได้ฆ่าชีวิตนักเรียนและครูไปเป็นจำนวน 23 คน ยังความโศกเศร้าไปทั่วประเทศเป็นเวลาหลายวัน แต่ก็ยังอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีผู้เสียชีวิตและไม่มี กลับไม่ถูกรายงานเพราะเหตุการณ์อย่างนี้ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งบนถนนทั่วโลกในแต่ละวัน มีคนเสียชีวิตมากกว่า 34,000 คน ในปี 2548 ที่ประชุมองค์การสหประชาชาติ ได้มีมติให้วันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน เพื่อเตือนใจให้ทุกคนตระหนักถึงความสูญเสียและร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน จึงขอร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนมีจิตสำนึกและปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจากอุบัติเหตุทางถนน อีกนับหมื่นต้องพิการตลอดชีวิตเกิดกับผู้สูญเสียครอบครัว ญาติพี่น้องและเพื่อนของพวกเขาตามชุมชนต่างๆ ทั่วโลกทุกปี สำหรับประเทศไทยเราสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนสูงติดอันดับโลกมากกว่า 10 ปี แม้ช่วง 5 ปีหลังจะมีแนวโน้มให้ลดลงเล็กน้อย ในปีที่แล้วมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน 7,498 คน คิดเป็น 26.86 ต่อแสนประชากร ในร้อยละ 82.5 ของการเสียชีวิตอยู่ในกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ ซึ่งมีอัตราการสวมหมวกนิรภัยเฉลี่ยเพียงร้อยละ 43 บาดเจ็บและเสียชีวิตเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ถึงร้อยละ 40 คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2556 กำหนดให้วันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน ตามที่องค์การสหประชาชาติกำหนดเพื่อให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของปัญหาอุบัติเหตุทางถนน เข้าใจถึงผลกระทบ รับรู้ถึงความสูญเสีย และตระหนักถึงสิ่งที่ต้องดำเนินการเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
อันนี้หมวกมาทำอะไรครับ
เป็นหมวกในโครงการของถนนปลอดเหตุชีวิตปลอดภัยที่โรตารี่ประเทศไทยเราคิดค้นแล้วก็ผลิตขึ้นมา เพื่อเชิญชวนให้ คนที่ต้องการที่จะร่วมรณรงค์ถนนปลอดเหตุชีวิตปลอดภัยได้สั่งหมวกตัวนี้นะครับ ไปแจกให้เด็กและเยาวชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่มีหมวกกันน็อกใช้นะครับเพราะว่าหมวกตัวนี้เราผลิตขึ้นมาเป็นไซส์เด็กโดยเฉพาะด้านในระบุด้วยผ้านาโนยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย
ขอเชิญถ่ายรูปร่วมกันค่ะปภ. ลพบุรีค่ะ
และก็มีฝังเกล็ดน้ำหอมให้ด้วย เพื่อที่เด็กๆเขาได้ไปแล้วเนี่ยจะได้อยากสวมใส่มากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันศีรษะ เพื่อป้องกันอันตราย ป้องกันชีวิตของเขาเองครับผม วันนี้เรามีมาเป็นตัวอย่างครับเพื่อหาสปอนเซอร์ร่วมสนับสนุนโครงการกับโรตารี่ครับผม
ครับผม อ๋อ ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน